ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ เฮาจะเอาผลลาวพัฒนา มาเบิงว่าสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ แล้วก็ไปต่อสูตรเด่นล่างตัวเดียวเลยนะคะ ไปต่อยาวๆเลย เดินต่อมือนี้เข้ามือที่เก้าพี่น้องเก้าวันติดแล้วนะคะ แอดก็เอะใจมือนี้ว่าย่านบ่มาย่านพี่น้องอ่าไปบ่ถึกทางเนาะค่ะ ก็ยังเดินต่อ ค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนกันก่อนคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ดีใจหลายพี่น้องแนวทางเข้าเดินต่อนะคะ แนวทางเข้าเดินต่อเข้าไปเบิ่งชุดเต็ม สามเซียนกันนะคะ ชุดเต็มสามเซียน ของ อ่า น้องต้า น้องต้ากับเซียนสารคาม ก็เข่าเนาะค่ะ ของแอดแอดฟางเลขติดบนล่างไว้ที่สองสามสี่ ของอาจารย์สอสวนยางห้าหกแปด แอดว่างเลขเด่นบนล่างสองกับสี่ สองเก้าสองห้า สี่เก้าสี่ห้า หกสี่สองบอก เอฟ ซี พี่น้องตัดหกสองน้ำอยู่นะคะบอกตัดหกสองน้ำอยู่เพราะว่าหยังเพราะว่า พัฒนาลาวพัฒนาออกแต่ตัวเก่านะคะ ลาวพัฒนาค่อนข้างที่จะออกตัวเก่าดู ก็เลยบอกพี่น้องตัดอยู่ หลายท่านตัดนะคะ หลายท่านตัดหลายท่านกะ บอกว่ามันออกแล้วนั่งสี่ไหมคะ มันออกแล้วบ่ซื้ออีกดอกประมาณนี้นะคะอาที่คุยกันว่าหันเนาะค่ะ ออกตัวเก่าแม่แอดก็เลยบ่ตัดได้แต่สองเก่าว่าสั่น กะดีใจน้ำพี่น้องนะคะดีใจน้ำพี่น้องอย่างหน่อยก็ได้สองเก่าอยู่นะคะ ดีใจน้ำพี่น้ำน้องเด้อค่ะ ขอให้เดินต่อยาวๆนะคะขอให้เดินต่อยาวๆ นะคะแนวทางมีเขามีหลุดเด้อล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะของแอดจิตกับเขาอยู่ที่สองเก่ากับหกสอง ของเซียนสารคามแปดกับเจ็ดบ่มีแปดมีเจ็ด ของน้องตามีเก่าอยู่ที่สามอ่า เลขเก้านะคะ บ่มีสองเก่าเนาะค่ะ เข้าแตะเลขเก่าซื่อๆ ไปกันต่อไว้ถ้าเบิ่งใส่ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไว้ถ้าเบิ่งใส่ชุดเต็ม เอาดีใจน้ำพี่น้องผู้ที่ได้ตามนะคะ ผู้ที่ได้ตาม เข้าไปเบิ่งเด่นตัวเดียว เด่นล่างตัวเดียวกันนะคะ เด่นล่างตัวเดียวที่เดินยาวๆ นะคะแต่มีอาจารย์หลายท่านเพิ่นเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดเป็นเลยนะคะ ดีใจค่ะพี่น้องบ่แพงนะคะแม่นแม่นว่า อ่าบ่เฮ็ดมาเอาสูตรนี้ไปมาเอาแนวทางนี้ไปก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ นะคะก็บ่ได้ว่ากันเพราะว่าหยังเฮาก็อยากให้เป็นสะพานบุญอยู่แล้วนะคะ โอ้พี่น้องพากัน อ่า ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแอดกำลังทำคลิปอยู่ ขอให้เฮงให้ปังอีกนะคะ ค่ะพี่น้องทาง นะคะทางหน้าเฟซพากันได้นะคะพากันได้หลายเนาะค่ะติดต่อเข้ามาอาให้ค่ากาแฟนู่นนี่นั่นเนาะค่ะขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ขอให้เดินต่อ ขอให้เดินต่อกันยาวๆนะคะขอให้เดินต่อกันยาวๆ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ากะ อยากให้เฮงให้ปังกันเนาะค่ะพี่น้องนะคะงวดแรกให้สามเดี๋ยวแอดเอาปากกาอันนี้ก่อนให้สามมาสามห้า ให้สี่มาเจ็ดสี่ ให้เก้ามาสี่เก้าให้หกมาหนึ่งหกให้สองมาสองสี่ให้ห้ามาสองห้า ให้เจ็ดมาสามเจ็ดนะคะ ให้สองมาหนึ่งสองไปบนอีกพร้อมให้เก้าว่างหันมาสองเก้า ที่นี่นะคะ อ่ามือแรกที่แอดลงเนาะค่ะ ก็ได้หลักสิบพี่น้องนะคะพอแต่เดินหลักสิบอยู่ดีๆบัดนี้เลี้ยวมาเดินหลักหน่วย ต่อกันอยู่สามมือ พอต่อกันสามมือแล้วบัดนี้ได้สองกลับไปเดินหลักสิบได้บัดนี้ ไปเดินหลักสิบมือหนึ่ง ได้ห้ามาเดินหลักหน่วย พ่อมาได้เจ็ด แอดก็เอะใจอยู่ว่าเอ๊ะจะไปสิบหรือหน่วยเพราะว่ามันเป็นเด่นล่างเนาะ จะได้สิบหรือหน่วยเนาะปรากฏว่ามาเดินหน่วยต่อกันอีกเป็นงวดที่สอง พอได้สอง บัดนี้แอดก็เอะใจคือกันนะคะว่าเอ๊ะสองนี่จะไปสิบหรือไปหน่วย พ่อมาเดินหนึ่งสองเข่าหลักหน่วย พ่อมือนี่แอดว่างเก่าแอดเว้าพี่น้องเลยว่า มือนี่นะแอดหมั่นว่าเก่าจะมาหลักหน่วย เพราะว่าหยังเพราะว่าจริงๆแล้วแอดว่าจะจับสองกับเก้า ถ้าจับตรงนี้มันต้องตั้งนะคะมันต้องตั้งเป็นหลักสิบ อ่าแอดก็บอกกับพี่น้องอยู่ว่ามันชนหลักหน่วยล่างหลายอยู่เลขเก้านี่ แอดเลยเอาเก้าว่ามาไว้แต่เป็นหลักหน่วยเห็นว่าแอดเอาเก้ามาไว้แต่เป็นหลักหน่วยก็เข้าที่สองเก้าให้เนาะค่ะแล้วก็หกสองนี่แอดก็บอกพี่น้องอยู่ว่าให้ตัดเล่นด้วยแล้วก็ตำแหน่งมาได้ด้วยนะคะปรากฏว่ามาจริงๆถ้ามือนี้ถ้าเก้าหลุด แอดบอกเลยว่าถ้าเก้าหลุดหกจะเกิดแทนนะคะ อ่า ถ้าเก้าหลุดทั้งบนทั้งล่างหกจะเกิด แต่แอดก็เลยเอะใจว่าเก้าจะไปขึ้นบนบ่ให้พี่มือนี้แอดให้พี่น้องกันบนล่างเนาะ ค่ะเป็นยังบนอยู่ยังอยู่ที่ล่างให้คอหมออยู่ งวดวันศุกร์ได้เลขเจ็ดค่ะพี่น้องได้เลขเจ็ดสิมาบ่นะคะ ที่นี่แอดมีสูตรเด่นอ่า แอดบ่ได้เอาลงช่องนะคะหลังจากที่แอดลงช่องแล้วบ่มีสูตรนี้ พอแอดไปขัดออกมาใหม่นะคะ วันนี้ได้เลขเก้าเหมือนกันที่สูตรนี้มันชนกันอยู่ที่เลขเก้านะคะ แอดเพิ่งคัดออกมาตอนที่ลงทางช่อง YouTube แล้วนะคะ ปรากฏว่าชนกันอยู่ที่เลขเก้าเนาะพี่น้องนะคะ ก็มาที่เก้า อ่าสูตรงวดไม่ได้เลขสองสูตรนี่นะคะ พี่น้องเทียบชนเอา แล้วก็แอดคัดออกมาสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ได้เลขเก้าเหมือนกัน ไปคัดมาตอนค่ำค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อว่าถ้าเขาเดินเขาก็จะแจ้งเกิดเราให้เขาเดินต่อ แล้วเป็นแบบนี้นะคะ ไปเบิ่งว่าเขาจะกอดกันออกที่สอง สองเจ็ดสองห้าบ่ เจ็ดห้าเจ็ดสองบ่จังสี่เนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แคปเอากับแนวทางอ่า เด่นล่างตัวเดียวนะคะ เด่นล่างลาวพัฒนาตัวเดียวได้เลขเจ็ด อ่าแล้วก็เด่นบนล่างนะคะ ที่ได้เก้าสองตัวหลังนี่สองกับห้าคือเด่นบนล่าง แต่สูตรเด่นล่างตัวเดียวของเฮาก็คือเลขเจ็ด ขอให้เดินยาวๆนะคะ ขอให้เดินต่อยาวๆเด้อค่ะ ปูกระไดเนาะให้ เอฟ ซี พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภนะคะ ให้เดินต่อ ยาวๆ มันหมานเฮงๆปังๆเด้อพี่น้อง มีเขามีหลุดก็ให้เดินต่อนะคะอ่ามันมีชุดเด่นบนเด่นล่างที่แอดเตรียมไว้ถ่าย เอฟ ซี พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาจังไปกันต่อ เอาสำหรับคลิปนี้กะ ขออ่ายุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องขอให้เดินต่อ มันหมานเด้อค่ะ ขอให้เฮงให้ปังอ่าจงเป็นของพี่ของน้องทุกท่านนะคะ ขอให้ไปต่อได้ยาวๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ